तो इन बड़ी विभूतियों को देखकर भी ये इंस्टीट्यूशन चल कैसे रहा है, बाबा चला के इनके द्वारा रहा है, तो मैं ये समझता हूँ मेरा मस्तक झुक
บาบาทำให้สถาบันแห่งนี้ดำเนินการไปได้อย่างไร และผ่านใคร
बाबा चला के इनके द्वारा रहा है, तो मैं ये समझता हूँ मेरा मस्तक झुक जाता है
ฉันเชื่อว่าศีรษะของฉันก้มลงให้กับเครื่องมือเช่นนั้น
और बाल तो मेरे उड़ ही गए हैं।
หัวของฉันก็หายไปหมดแล้ว
तो
ผมของฉันก็
मेरे मन में आज बार बार
ไปหมดแล้ว
ये आ रहा है कि मैं बड़ी बहनों के
เป็นความคิดของฉันว่าวันนี้ฉันจะนั่งอยู่กับ Senior Sister
पास बैठूं और वो थोड़ा मुझे
และพวกเขาก็ ให้พรกับฉันแบบนี้
आशीर्वाद दें।
เอามือไว้บน หัว
छू दें तो अच्छी बात है,
หาก
ना छू दें ऐसे कर दें तो बात
พวก เขาแตะหัวของฉันน่ะ หากพวกเขาเนี่ยพวกเขาก็ให้พรกับฉัน แบบนี้
छू दें तो अच्छी बात है,
นะ หากพวกเขาแตะหัวของฉันนั่นน่ะดี
ना छू दें ऐसे कर दें तो बाल नहीं है तो भी मुझे पहुंच जाएगा।
ต่อให้พวกเขาวางมือของพวกเขาเอาไว้ ฉันน่ะก็จะให้พวกเขาทำอย่างนั้นนะ ในเมื่อฉันน่ะก็ไม่มีผมแล้วน่ะ
Ramesh photo लियो, धीरे से बैठना भाई, हाथ रखो, हाथ मत।
เพราะฉันไม่มีผมอยู่แล้ว วางมาได้เลย สารของ Dadi Ji ให้กับผู้เป็นแม่
भारत में
ในภารัต
सम्मान होता
มีความนับถืออย่างมากมายต่อผู้ เป็นแม่
तो सब पहले
ขอให้พวกเราทั้งหมดได้พูด
वंदे मातरम।
วันเดมาตารัม ขอคารวะต่อลูกๆผู้เป็นแม่ มีคำสรรเสริญและการกราบไหว้บูชาผู้เป็นแม่อยู่มากมาย
जैसे तो आप
ลูกผู้เป็นแม่นั้นเป็นนายของบ้านของเธอเอง
घर की मालकिनी
ลูกผู้เป็นแม่เป็นนายหรือเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของครอบครัวผู้เป็นแม่ได้รับการกราบไหว้บูชาเสมอในบ้านทุกคนนั้นรักแม่
माँ से ही
เป็นไป ผ่านผู้เป็น
परिवार का प्यार और पालना होती,
แม่ที่ บริวารหรือครอบครัวนั้นเป็นที่รักได้รับการหล่อเลี้ยงอย่างไรก็ตามดาดี้กำลังพูดเช่นนั้น
परंतु दादी कहेंगी माँ वो बनो जो प्यार से पालो
ให้กลายเป็นแม่เช่นที่ว่าเป็นผู้ที่หล่อเลี้ยงด้วยความรักแต่ขอให้อยู่อย่างเป็นผู้เอาชนะความ
परंतु नष्टो मोहारो। तो आप
ผูกพันยึดมั่น
अपने को कभी भी, हम तो एक वीक माता हूँ,
ดังนั้นอย่าได้คิดว่าฉันน่ะเป็นแม่ที่อ่อนแอวิกมาตาไม่เลย
कमजोर हूँ, नहीं, शक्ति हूँ,
เธอคือชักตี
शक्ति हूँ।
เป็นชักตี
हमेशा समझो हम शक्ति हूँ।
คิดเสมอว่าฉันคือชัก ตี
कहते ही है शिव शक्ति।
มีคำกล่าวว่าชิปชักตี เทินไหไว้บนศีรษะนะคะ ดาดี้จีกับกุมารและพันดาวาส
मन तेरा मंदिर, आंखें दिया बाती, होठों की है थालियां।
हर्षित हो रहे हैं हम समझती
ดาดีแน่ใจว่าเธอทุกคนมี ความสุขที่ได้เห็นพันดา
आप सभी भी बहुत आज के विशेष पांडवों को ये मनाते हुए बहुत बहुत हर्षित हो रहे हो,
วาสทั้งหมด เธอทุกคนนั้นมีความสุข นะให้ปรบมื อ
खूब हर्षित हो रहे हो तो खूब तालियां बजाओ।
มีความสุข ให้ปรบมือนะ
ये दिन भी याद रहेंगे
วันเวลาเหล่านี้จะถูกจดจำบาบาได้ทำให้พันดาวาสเหล่านี้เป็นเพชรพลอยแห่ง
कि बाबा ने कैसे बाबा अपने पांडवों को
ชัยชนะ
विजयी रतन कह के
วิเจรตัน
और इस बेहद सेवाओं के विशेष निमित्त बनाया है।
เป็น เครื่องมือพิเศษสำหรับงานรับใช้ที่ไม่มีขีดจำกัด
ऐसे हमारे सभी महावीर को, महारथी को, विजयी को, पांडवों का
และผู้ บุคคลเหล่านั้นเป็น มหาวีระ มหารตี พันด วาสผู้มีชัยชนะ
खूब खूब दिल से फिर भी मुबारक हो, मुबारक।
ขอแสดง ความยินดีจากหัวใจต่อพันดวาสเหล่านั้น
वाह तेरी कारीगरी, वाह वाह तेरी कारीगरी, बाबा तेरी जादूगरी, बाबा तेरी जादूगरी, ओ बाबा तेरी जादूगरी, अरे बाबा तेरी जादूगरी, वाह वाह तेरी जादूगरी।
ดาดิจีกับเหล่ากุมารีค่ะ
ओम शांति।
อมชันติ
सच्ची पार्वती
ภาวตีที่แท้จริงได้
चली है अपनी शिव से
มาเพื่อแต่งงานกับชีวา
शादी करने। ये अमरनाथ
เจ้าแห่งความเป็นอมตะ
ऐसी पार्वती को देता है अमर वरदान।
ได้ให้พรที่ เป็นอมตะแก่ภาวตีว่า
और ये रहेंगी 21 जन्म की बादशाही की
เวลานี้เธอจะกลายเป็นราชินี
पटरानी बनेंगी, पटरानी।
ปัทรานีเนาะถึง 21 ชาติเกิด
100
ข้างหลังมีหมีอยู่2ตัวด้วยเห็นไหมคะ นี่ไงเห็นไหม ดำๆอยู่ข้างหลังนะคะ
पटरानी।
<laughs> เป็นปัทรานีเนาะ เห็นไหมเห็นมี2ตัวอยู่ข้างหลังว่ามีตัวสีดำ <laughs> ถึง 21 ชาติเกิดฮะ เป็นตำนานละมั้งคะ ไม่รู้ว่าเนี่ยดูดำๆในเรื่องราวของภาวตีนะ ได้แต่งงานเป็นราชินีถึง 21 ชาติเกิด เห็นไหม
100 नहीं 1000 ब्राह्मणों से उत्तम कन्याएं है।
กุมารีนั้นสูงส่งเสียยิ่งกว่าพราหมณ์ 1,000 คน
ऐसी पवित्र कन्याएं
กุมารีนะกัญญาที่บริสุทธิ์เช่นนั้นน่ะจะอยู่อย่างบริสุทธิ์
सदा पवित्र बन
จะอยู่อย่างบริสุทธิ์ปวิตราเสมอ
सारी विश्व को पावन बनाएंगी।
และทำให้ โลกบริสุทธิ์
ऐसी ज्ञान गंगाएं जिन्हों के गीत भी सुना
เป็นคงคาแห่งความรู้
सागर में समाएंगी और सर्व को
ที่พวก เขาจะหลอมรวมไปในมหาสมุทรแห่ง
ज्ञान स्नान करा के पावन करेंगी।
ความรู้ ทำให้คนอื่นๆได้อาบอยู่ในความรู้นี้ และทำให้พวกเขาบริสุทธิ์
ऐसी श्रेष्ठ कुमारियां।
กุมารีที่สูงส่งของเราเป็นเช่นนั้น
मैं तो नाचत हरि गुण गाऊंगी, मैं तो नाचत हरि गुण गाऊंगी। मेरा तो तो शिव बाबा
मेरा तो एक शिव बाबा, दूसरा ना कोई।
दूसरा ना,
ของฉันคือชิบบาบาผู้เดียวและไม่มีใครอื่น
हाँ, जोर से। अच्छा भाई, पक्का?
แน่ใจไหมพักก้าไหม
पक्का?
सभी धर्म और सभी वर्ग आओ सारे मिल जाएं।
बालक वृद्ध युवा सब ही।
तो बाबा कहते मीठे बच्चों,
ดาดี้จีกับเด็กๆค่ะ
तुम सबसे ज्यादा प्यार किसको करते? मम्मी को,
บาบาถามนะ
डैडी को,
<laughs>
भैया को?
บาบาถามเนอะเด็กๆที่น่ารักอ่ะเธอรักใครมากที่สุด บาบาถามเด็กๆที่น่ารักนะเธอรักใครมากที่สุด แม่ไหมพ่อไหม
डैडी को, भैया को,
พี่ชายไหม
बहन को,
พี่สาวไหมเด็กๆตอบเน่เน่เนาะไม่ไม่ นาย
दादी को,
รัก daddy ไหม
दादी को
<laughs> รัก daddy มาก ที่สุดไหมนะนะ
ना ना, बाबा को,
ไม่ไม่เนาะเด็กๆบอก daddy ถามรัก daddy ที่สุดไหมเด็กๆก็อะอึ้งไปนะ <laughs> แล้วก็ไม่ไม่นะดังนั้นน่ะ <laughs> daddy ก็บอกว่าต้องเป็นบาบานะ <laughs> ทำไมหายไปเยอะแป๊บหนึ่งนะคะ เนอะ พี่ชายไหมพี่สาวไหม
बहन को,
นายเนาะ
दादी को, दादी को
<laughs>
ना ना,
ไม่ไม่เราก็จะรักบาบามาก
बाबा को।
ที่สุดใช่ไหม
तो सबसे ज्यादा प्यार किसको करेंगे? बाबा को।
บาบานะรักใครมากที่สุดบาบาเก่งมากถูก
राइट
ต้อง
करेंगे, पिकनिक करेंगे ना?
อะไปปิกนิกกันไหม
हाँ
<laughs> ไปไหม
हाँ, आप लोग को पिकनिक करेंगे, केक खिलाएंगे,
โอเคเดี๋ยวเราจะปิก นิกนะเราจะกินเค้กกัน
पकौड़ी खिलाएंगे।
กินพาโกดี้กัน
हाँ,
ฮะ
अरे और बात सुनो, दादी ने कहा है
daddy บอกว่า
बाबा के मेरे बच्चों को आइसक्रीम
โอ้ลูกๆของบาบาจะได้กินไอศครีมด้วยนะ
खिलाना, आइसक्रीम।
<laughs>
और क्या चाहिए?
โอ้อยากกินอะไรอีกอยากได้อะไรอีก
और क्या चाहिए? गुलाब जामुन मिलेगा।
กุหลาบจามุนเอาไหม <laughs> โอเคนะเดี๋ยวให้กุหลาบจามุนด้วย เห็นภาพไหมคะ เมื่อก่อนเวลาเขาเลี้ยงไอศครีมเนี่ย ถ้ามี daddy จีอยู่วันนี้ daddy จะพาไปปิกนิกทุกคนก็จะเย่เหมือนเด็กๆตะกี้เลยวันนี้ daddy มีไอศครีมทุกคนก็เย่อะไรอย่างเงี้ย เพราะว่า daddy น่ารักนะไอศครีมเดี๋ยวนี้กินไม่มี daddy ก็ไม่อร่อยเนอะเมื่อก่อนไอติมอร่อยไหมไม่รู้แต่ daddy ชวนทานเนี่ยอร่อยทุกครั้ง โอ้
हमें कहानी दादियों की, देन है हम तो निशानियाँ। हम है कहानी दादियों की, देन है हम तो निशानियाँ।
อันตะกี้ดูเหมือนจะแข่งแบบโอลิมปิกนะกีฬาเด็กๆอ่ะมีถือคบเพลิง อันนี้ต้องอยู่กับกุมารีนะคะ มีไหด้วยนะ
आज बने हैं जो भी हम तो इनकी मेहरबानियाँ, इनकी मेहरबानियाँ।
อันนี้คริสต์มาส อันนี้เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่เวลาเขาถามว่ามีของขวัญอะไรให้ daddy ไหมอ่ะทุกคนก็จะพยายามหาแบบตุ๊กตาหาอะไรไปให้เพราะว่า daddy ก็จะเล่นกับของขวัญที่เราให้อ่ะเนาะ รูปนี้ก็มีผมจริงเลย ค่ะ ความทรงจำที่สวยงามกับ Dadi Prakashmani